เฮ้ยถ้าเป็น Happy Birthday ปีก่อนแก้มท้องอยู่
อ๋ออ๋อ Happy Birthday นะ ตั้งนาฬิกาไว้เที่ยงคืนไม่ตื่น มันไม่ตื่นแล้วมันก็มาปลุกหนูตอนเช้า Happy Birthday นะ
แต่แก้มตื่น ลุควันนี้เน้นงานผิวนิดนึง โชว์ผิวกับแสงแดด ผิวดูแบบมีน้ำมีนวลหน่อย แต่จริงๆผิวน้องแก้มมาดีอยู่แล้วนะ คือสังเกตตรงช่วงหน้าแก้มได้เลย เพราะว่าช่วงหน้าแก้มของน้องแก้มอะรูขุมขนเล็กแล้วก็ละเอียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ผมน้องแก้มมันหนาขึ้น เพราะตอนนั้นอะตอนที่พี่จับอะตอนที่น้องแก้มแบบท้องใช่ปะผมอะบาง
คือตอนนี้ก็คือกลับมากินคอลลาเจนแล้ว ก็คิดว่าน่าจะแบบส่งผลให้แบบผมมันดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนท้องแก้มก็ผมร่วง
โอเค อืม
มีผมร่วงด้วยเอฟเฟกต์จากแบบตอนตั้งครรภ์คลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้น
อืม อืมพอม้วนผมแล้วจับแล้วเรารู้เลยว่าผมแบบดูเยอะขึ้นพี่ว่า
ก็คือที่พี่เกดที่พี่เก่งสังเกตได้ก็คือดีขึ้นทั้งหน้าแล้วก็ผม
อืม ใช่
วันนี้แต่งกี่ลุคครับเนี่ย
วันนี้เราแต่งทั้งหมด สี่ลุคค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยก็เป็น feel แม่บ้านอังกฤษจะออกแนวสไตล์ยุโรปอังกฤษไปเลย แต่ว่าช่วงบ่ายแอบกระซิบนิดนึงว่าจะมีทางเอเชียนิดนึงอาจจะเป็นอินเดียจ๋าเดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ บอกว่าน้องแก้วเอาอินเดียจ๋า แล้วหนูคิดไงรู้ป่ะ วันนั้นที่หนูขับไปขับไปเมืองทอง มันจะมีโรงแรมมีนู่นมีนี่ใช่ปะหนูฝันเลยว่าหนูอ่ะจะมีพื้นที่แบบเนี้ยเป็นของตัวเองเว้ยจะต้องมีสี่แยกไฟแดงในอาณาจักรของเราอ่ะ get feel
อ่า
อืม
ป่ะคือมันใหญ่จนถึงว่าต้องทำไฟแดงให้รถแบบรถหยุดรถผ่านอ่ะเออเรา
อืม
นี่มันคือโดนัทที่พี่ชอบ
อินเดียเป็นคนหูยาว
อุ้ยโทษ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 ลูกทนค่ะ
นี่ค่ะ
พี่ก็โทษไปอีกแล้ว
เอาละหืมอะไร ดีละมีผัวเป็นคนไทย
เดี๋ยวนี้คำพูดคำจาพี่เก่งดู
เออ อันนี้เอาลงได้ปะ
แต่ว่าถ้าเห็นแกมา
ที่รักฮะ
ใครวะ
แท้จริงแล้วคังคังคุใบมีลูกหนึ่งใช่ไหมคะ
เราเป็นจับสาหลีค่ะ แล้วก็เดินอย่างนี้ก็ได้น้องแก้ม แบบเดินไปเรื่อยเลย เออเออ เร็ว
อ้าว
หน้ายิ้มเยอะๆนิดนึง ค่อยๆยื่นมือมากวักค่ะ
หยุดเลย
เลย
สองสาม
Happy
birthday
to you Happy birthday to you ทำไมมีเสียงคนเดียว Happy birthday
Happy Happy
birthday
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้คิดถึงตัวเองขนาดนั้นในการแบบไปวิ่งไปใช้ชีวิตใช้เวลาส่วนตัวอะไรครับพอเราแต่งงานเนาะเราแต่งงานเรามีครอบครัวแน่นอนว่าความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันมันอาจจะน้อยลง ผมเข้าใจใน ก็อยู่กับแก้มมาแบบแทบทุกช่วงเวลาเนาะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้ไปทำงานเนี่ยหรือแบบวันหยุดเนี่ยคือตัวติดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ว่าได้เป็นห่วงครับเป็นห่วงเป็นห่วงในบางเรื่องที่แบบว่าเขาเขาดูเครียด คือแบบอยากอยากให้บอกอยากให้พูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แวนก็จะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรภาษากายรู้แล้วว่าตอนนี้เขาเริ่มไม่โอเคหรืออะไรเงี้ยเราเริ่มเริ่มเริ่มปรับกับเขาได้แล้วคือพยายามจะทำตัวให้เป็นแบบว่าเออพึ่งพาได้นะครับแล้วก็แบบว่าคอยรับฟังคอยตามใจตลอดนะครับคือเพราะว่าผมไม่เคยไม่ไม่เคยขัดอยู่แล้ว มีอะไรก็คือตามใจอยากให้แก้มมีความสุขจริงๆคืออันนี้คือแบบว่าพยายามจะช่วยเหลือ <laughs> ในทุกๆอย่างเนาะถึงว่าแบบการไลฟ์การขายของอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะช่วยเหลือเขาทุกอย่างครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะก็แบบก็ก็รักนะครับรักรักแก้มเนาะรักลูกด้วยรักละลินเนาะก็เห็นบางทีเห็นแก้มแบบเครียดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยสบายใจ ใช่ ก็พยายามแบบทำเต็มที่เนาะ ใช่ใช่ครับ น้ำตาจะไหล ก็รักครับรัก <laughs> แต่เราพูดตอนนั้นมันดูเพื่อนเหมือนตัวเองก็แบบพอพูดเรื่องแก้มมันจะ เครียด ไม่เป็นไรก็จะ พอพูดเรื่องแก้มแล้วก็แล้วก็เครียดเนาะ อะไรครับ
โอ้อู้เอาตาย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  สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณแม่
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ดับเลย Happy birthday to you Happy birthday to you ลาลิน Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไม่ต้องเป่าแล้ว
น่ารักจัง
ไปแจก อ้าวเย้